สวัสดีครับ วันนี้เรามาเก็บเห็ดกันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเก็บเห็ดนะครับ สวัสดีครับ มาเก็บเห็ดกันนะครับ เจอเห็ดผึ้งครับ สามดอก เอาเก็บ อันนี้เห็ดน้ำหมักดอกใหญ่เลยนะครับ เจอเห็ดดินอีกหนึ่งดอกครับ เก็บ
นี่ยัง
อันนี้เห็ดปวกใหญ่นะครับ
เฮ็ดปวกแล้วพี่ เห็ดเฒ่าแล้วนี่
ดอกนี้เหี่ยวแล้ว เห็ดปวกใหญ่ แล้ว
นี่จะเพื่อนเฮ็ดปวก
อืม
อืม
สามดอกอิ่มอะ เจอเห็ดน้ำหมากอีกดอกหนึ่ง นี่ครับเจออีกแล้วครับ เต็มเลย โอ้ เห็ดอะไรเห็ดน้ำหมาก
น้ำหมาก
เห็ดแดง หรือเห็ดน้ำหมาก ขออนุญาตเก็บนะครับ สักยี่สิบดอกก็ได้แกงแล้ว
เบา
เดี๋ยวเก็บนี่ก่อน เก็บเต็มเลย ขออนุญาตเก็บนะครับ
เนื้อเน่า ขาหลุดออกจากกันนี่ครับ เมื่อเช้าเนี่ยแล้วเมื่อวานเนี่ยถ้าเมื่อเช้านี่พอดีเลย
โอ้เห็ดสวยๆเลยครับ ดอกนี้ สวยมาก น้ำหมาก อยู่ใต้ใบไม้ เอา เจออีกแล้วนะครับ มีแต่เห็ดนี้แหละ เห็ดน้ำหมาก เปื่อยแล้ว ได้ดอกเดียว เจอเห็ดผึ้งอีกดอกนึงนะครับ เจอเห็ดดิน นี่ครับ หนึ่งดอก เจอเห็ดดินอีกแล้ว เจออีกครับ เห็ดดิน สวยๆเลย ครับอันนี้เห็ดตะไคร้นะไม่ใช่เห็ดดิน เห็ดน้ำหมากสวยๆสองดอก เห็ดผึ้งเต็มเลยดู
โอ้
ดูดิเห็ดผึ้ง
คุณไปทางนี้มาเลย
นี่เห็ดผึ้ง
เจอเมื่อกี้
โอ้นี่เห็ดละโงกครับสวยๆเลย ดอกอย่างสวยกำลังเพิ่งออก นี่นะครับโอ้ เห็ดละโงกนี่ครับเห็ดละโงก
นั่นแหละมัน
นี่พี่เห็ดละโงกอีกดอกหนึ่ง
เอาเพิ่มไหม
เอาไปดิ โอ้ดอกสวยๆเลย คือเห็ดอะไรไม่รู้ครับ ไม่รู้จัก เห็ดผึ้งนะครับ โอเคแล้ว
มันเปื่อยแล้วเอาไปก็ล้างไม่ได้
เอา ดีอยู่ นี่ ไม่รู้เห็ดอะไรนะครับไม่รู้จักดอกเล็กๆออกเต็มไปหมดเลย อันนี้คือเห็ดอะไรนะครับ นี่ครับดอกมันจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย เราไม่รู้ว่าเห็ดอะไรดอกเล็กๆเนี่ย เต็มเลย โอ้ พี่น้องครับตรงนี้พอเลย เห็ดผึ้ง เต็มเต็ม จุกใหญ่
คุณเก็บไปพี่
โอ้เต็มเลย
เก็บน้ำกันเก็บแม่ ไปพวกแกงนี่เอาแม่ นี่นี่เอา
อ๋อนั่นน่ะดอกใหญ่ๆอะพี่เปาลูก
โอ้
เฮ้ย
เอาดอกนั้นเวลากินเทื่อนี่บ่กินดอกดอกไอ้นั่น
โอ้เต็มเลย พอกินเลยตรงนี้
เก็บถุงก็มองนี่
เต็มถุงเลย เสียดายนะเริ่มเหี่ยวแล้ว
เปื่อยแล้วเน่าแล้ว ดอกเน่าอย่าเอาเลยเอาให้เป็นเชื้อ
โอ้โหดูดิ อืม
เอาไหมนี่
นี่ครับเอา
เออดอกใหญ่ๆให้เราน่ะเออนั่นแหละพี่เบามันจะแซ่บดอกไม้
เฮ้ย ถ่ายได้เอานี่จับถ่ายไหมนี่เอาจับถ่ายนี่
โอ้ย ถ่ายแล้วเต็มเต็มเลย โอ้ยพี่น้องครับเจออีกแล้วครับ นี่ เห็ดผึ้งครับ กอใหญ่ โอ้เจอสองกอนี้พอเลยครับ นี่ โอ้อันนี้เสียดายนะเหี่ยวแล้ว เห็ดผึ้ง ไม่ค่อยสวยแล้ว นี่เห็ดอะไรนี่ครับ ดอกใหญ่เลยต้องฝ่ามือเลย โอ้พี่น้องครับ เจอเห็ดผึ้งสวยๆเลย กำลังขึ้นเลยโอ้ โคตรหมานแล้วครับวันนี้ โอ้ย แม่เจ้าเอ้ย ถุงใส่ไม่พอครับเอามาเดิน โอ้ นี่ เต็มกำมือครับอืม สวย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 ครับโอ้ เป็นจุกๆด้วยนี่ โอ้นี่ครับถุงจนใส่ไม่พอแล้วครับตอนนี้ เต็มถุงแล้ว <laughs> ดูนะครับที่มันเน่าครับเห็ดผึ้ง โอ้เต็มเลย โอ้ขนาดว่าเดินกลับนะ ยังเจออีกสองดอกดูดิคนจะหมานอ่ะ อะไรก็ยังไม่อยู่ จะกลับมาเจอเห็ดปลวกเนี่ยมันไม่ใช่ดอกเดียวนะ ตอนจะกลับนะครับ เจอเห็ดปลวกใหญ่อีก สองดอกเลยครับโอ้ ใหญ่เลย นี่ครับ กำลังจะกลับ เจอเห็ดปลวกใหญ่อีกสองดอกหมานเลยครับวันนี้ โอ้ยจะปิดคลิปก็ยังไม่ได้เลยครับยังมีเจออีกเต็มเลย นี่ เห็ดผึ้งเต็มเลย
มาอยู่ก็คือข้างดีดอกใหญ่
โอ้ทำไมเราเดินมาเราไม่เจอเมื่อกี้
ๆนี่ถ้าถ่ายดอกใหญ่ๆนี่มันถึงสวยนะ
นี่ มันสวยเลย ว่าจะกลับไม่ กำลังจะขึ้นรถกลับแล้วเนี่ย เจออีก
ดอกสวยๆ
ดอกไม้นี่มาทาย
ถ่ายดิ
ดูนี่ ดอกดอกแต่ละดอกนี่โอ้ ดูครับ พี่น้องครับ เต็มเลย ยังเจออีกกำลังงอก
ที่กินเถอะๆยิบต่อดอกน้อยเด้
นี่
กำลังออกนะ
เอาจุดเต็มถุงเลยดิที่จะบักหยักนี่ดิ
โอ้
เกิดจะไปเลย บ่ละพี่
ได้ขนาดนี้เลยนะ ดูเลย โอ้ย ดูดิ